ต้นที่สามนะครับ ตรงใกล้แก้วมังกรครับ เราจะเลือกเปิดสำหรับสร้างที่มันเป็นแผลใหม่นะครับ ฝั่งนี้นะครับ เพราะว่าฝั่งนี้เนี่ย มันเป็นเปลือกแตกนะฮะ เนี่ยเห็นไหมฮะ ฝั่งที่เขากรีดเนี่ย แต่มันมีน้ำแล้วนะครับ
ไหลแล้ว
แต่ถ้าจะมีเยอะมันต้องสร้างเปลือกใหม่นะฮะ
ไหลแห้ง
เนี่ยตรงนี้มันจะต้องเปลือกแตกอีกนะฮะ ต้องนับหนึ่งใหม่
ต้นไหลแห้ง
มันไหลแห้งแล้ววะนี่นะครับ เนี่ย เรามาเลือกเปิดด้านที่
โอ้
มันเปลือกแตกออกแล้วนะครับ แล้วก็ร่อนไหลแรงมากนะครับ มาตั้งตั้ง ถ้าจะเลือกเปิดเปิดใหม่ก็ต้อง เลือกด้านที่มันสร้างเปลือกไปแล้ว ดันเปลือกแตกออกไปแล้วนะครับเนี่ย เอาตอกริมเนี่ยเนี่ย เพราะว่ากรณีนี้เป็นกรณีที่หนักนะฮะกรณีที่หนักเนี่ยเราต้องสร้างเอ้เราต้อง เลือกกรีด จุดที่มัน เปลือกสร้างเปลือกใหม่นะฮะ นะฮะตัวนี้จะดีที่สุดประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะจิ้มออกจิ้มออก มีดสองมีดสามก็จะเยอะมาก อืม นะฮะ ฝั่งเดิมเนี่ย ฝั่งเดิมมันก็มีนะ เริ่มมีมาเยอะแล้วล่ะแต่ว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นเปลือกที่ เปลือกที่ต้องดันออกนะครับว่าง่ายตรงมือผมเนี่ย มันไม่สู้ฝั่งนี้เพราะเปลือกเปลือกใหม่สร้างขึ้นมามันหนาแล้วนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ อันเนี้ยอันเนี้ยอย่างเงี้ยใช้ได้เลย ต้องเลือกถ้า เอฟ ซี จะเลือกต้องเลือก ฝั่งที่ เปลือกดันออกแล้วนะฮะ ฝั่งนี้เปลือกดันออกแล้ว อันนี้เป็นต้นที่สามนะครับ เนี่ย กรีดได้เลยล่ะอย่างเงี้ย จิ้มตัวนี้เข้าไปลึกๆหน่อยจะไม่ถึงเนื้อ เอฟ ซี ดูนะ เห็นไหม นี่ครั้งที่สามนะ อืม อืมนั่นแหละ ประมาณนั้น เนี่ยต้นที่สาม เราต้องเลือกหน้า หน้าที่มันดันเปลือกเก่าออกเนี่ยเปลือกเก่า เนี่ยนะเปลือกเก่าออก เพราะว่าที่เรามา อี พี แรกเนี่ยตัวเนี้ย เปลือกเก่านะครับตรงนิ้วมือผมเนี่ยเปลือกใหม่มันนิดเดียวเองที่สร้างน้ำยางแต่ว่า เปรียบเทียบดูได้เลยครับมันมีน้ำยางหมดละเปลือกใหม่ที่สร้างมา อันเนี้ย ครั้งที่สาม อี พี ที่ สี่หรือห้าไม่รู้ต้นนี้จำไม่ได้ละเดี๋ยวไปดูลองดูใน YouTube นะครับ เดี๋ยวผมจะ ลงคลิปเดิมที่เริ่มรักษานะฮะ ให้ดู เอฟ ซี ได้ดู เนี่ยใกล้ๆต้น แก้วมังกรเนี่ย อ้าวเดี๋ยวไปดูต้นอื่นต่อ ขอบคุณครับสวัสดีครับ